สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มี Eco Car ปีใหม่ๆมาฝากหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้ ห้า ประตู Eco Car ปี สองพันสิบเจ็ด Mazda สอง นะครับ เครื่อง หนึ่งพันสามร้อย เกียร์ออโต้ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อน หกถึงเจ็ดพัน โดยประมาณนะครับ ผ่อน หก ปีนะครับ เติมน้ำมันไม่แพงนะครับ ก็ลองมาชมดูได้เลยครับ รถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้องกฎหมายทุกอย่างนะครับ รถคันนี้สวยครับนี่นะครับจัดทรงลงล้อมางามๆนะครับ ใครที่กำลังหา Eco Car สวยๆ ปี สองพันสิบเจ็ด ครับ ก็ใหม่ๆเลยครับ ก็ไปเช็คชมดูนะครับ อยู่มินบุรีนะครับ ท่อคู่ออกแบบนี้นะครับ จัดมาสวยๆนะครับ ใครที่หาไว้ใช้งานนะครับ ดูชมได้นะครับ ยางใหม่แม็กใหม่ใช้งานได้เลยครับ สวยสมบูรณ์ครับ ชุดแต่งมาเต็มลำเต็มงามๆแบบนี้เลยครับ ใครที่กำลังหานะครับ ไปเช็คชมดูได้นะครับสำหรับใครที่กำลังหานะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ คันนี้สวยสมบูรณ์ภายในงามๆเลยครับ พวงมาลัย multifunction เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส นะครับ กระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้า สี่ บานครบสมบูรณ์ใช้งานได้เลยครับ กับทรงสปอร์ตสวยๆแบบนี้นะครับ คันนี้แจ้งมานะครับว่ามีแตะท้ายมานะครับ ไม่มีชนหนักนะครับ แค่แตะท้ายเก็บงานมาเรียบร้อย สวยสมบูรณ์ครับ ขับได้ทันทีไม่ต้องซ่อมอะไรนะครับเช็คชมดูได้ครับ รถแจ้งมาชัดเจนนะครับ แตะมาเบาๆนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ การันตีโครงสร้างนะครับ คือสวยครับเลยซื้อไม่สวยไม่ซื้อแน่นอนนะครับ ฉะนั้นใครที่ได้ไปรับรองเลยว่าราคาสภาพดีงามมากๆนะครับ เช็คชมดูได้เลยครับ รถสวยสมบูรณ์ครับ ไปดูได้เลยครับ นี่นะครับ งามๆเลยนะครับ หน้าเดิมท้ายมีแตะนะครับ แจ้งมาชัดนะครับ ชุดแต่งสวยๆครับราคานี้สภาพนี้ถูกใจโทรเจรจาไปเช็คไปชมนะครับ จะส่งให้ได้ทั่วประเทศนะครับ รับรองว่าได้รถแน่นอนนะครับ ก็ผ่อน หกถึงเจ็ดพัน โดยประมาณนะครับ ผ่อนเน้นใช้งานผ่อน หก ปี ก็เติมน้ำมันไม่แพงครับ ก็ผ่อนสบายครับ เป็น อีโคคาร์นะครับ สวยสมบูรณ์ครับ ทรงสปอร์ตแนวนี้ถูกใจใคร โทรเจรจาไปเช็คไปชมดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ ขอย้ำนะครับว่าแค่แตะเบาๆนะครับ ไม่ใช่ชนหนักนะครับ ฉะนั้นเราคัดสวยคัดรถดีนะครับ ถ้ารถไม่สวยจริงไม่ดีจริง หรือโดนหนักมาเราไม่นำมาส่งต่ออย่างแน่นอนนะครับ คันนี้สวยครับ ภายในก็สวยสปอร์ตแบบนี้นะครับ เบาะหนังสีดำเดิมจากโรงงานนะครับ ดำด้ายแดงนะครับ ทรงสปอร์ตสีก็ออกสีสปอร์ตนะครับ ใครที่ชอบถูกใจก็น่าจะคุ้มนะครับ ได้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ แจ้งชัดไม่มีหมกไม่มีโกหกครับ การันตีครับ ถ้ามีชนหนักอัดต่อพลิกคว่ำกรอไม้นะครับ เราคืนเงิน สอง เท่าทันทีนะครับ ลองพิจารณานะครับ รถสวยๆแบบนี้นะครับ ถ้าถูกใจไปเช็คไปชมดูรถได้เลยครับ อยู่มินบุรีนะครับ สมาชิกบ้านไกลนะครับ ถ้าท่านติดตามช่องหรือช่อง นี้อยู่นะครับ จะส่งให้ได้ครับ รับประกันท่านได้รถแน่นอนครับ แอดมินคัดรถสวยเช็ครถสวย นำมาฝากให้กับสมาชิกนะครับ ราคาสภาพต้องบอกว่าน่าสนใจสุดๆนะครับ ถ้าท่านไม่มั่นใจว่าเปิดราคาเบาไปหรือเปล่า ไปเช็คหรือหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ ปีนี้รุ่นนี้ปล่อยกันเท่าไหร่นะครับ Eco Car เครื่องพันสามนะครับ รถสวยสภาพพร้อมใช้สีเงางามเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นครับ ยางดอกลึกใช้กันได้อีกยาว นี่นะครับนำมาแล้วฝากมาแล้ว ใครที่ชอบใครที่เข้าใจใครที่ถูกใจนะครับ ไปเช็คไปชมโดนทุกคนครับ สภาพนี้ราคานี้บอกเลยว่างามจัดครับ เช็คชมดูได้ครับ รถสวยเก็บงานมาเรียบร้อยครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำ